กาโนรักคุณสวัสดีครับ ผมณัฐวัฒน์จิโรจน์พงศ์เภสัชกรประจำของบริษัท Gano Excel Enterprise นะครับ วันนี้เราก็จะต่อกันในอีกช่วงหนึ่งสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคไทรอยด์ นะฮะนั่นก็คือวันที่ 7-20 นะคุณจะเห็นว่าในช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างจะ ครอบคลุมช่วงเวลาเนี่ยยาวพอสมควร นั่นก็คือประมาณสัปดาห์ที่ 1 จนถึงสัปดาห์ที่ 3 โดยประมาณนะครับเราก็จะมีการปรับเปลี่ยนผลิตภัณฑ์เล็กน้อย นะฮะเราจะไม่ปรับเปลี่ยนเยอะเพราะว่าต้องค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปนะครับยิ่งคนที่เป็นโรคไทรอยด์เนี่ยถ้าคนเป็นไทรอยด์สูงก็จะมีอาการเหนื่อยง่ายใจสั่นใช่ไหมครับตัวร้อนขี้หงุดหงิดถ้าเป็นไทรอยด์ต่ำนะอันนี้ก็จะมีเป็นคนอ้วนเฉื่อยชานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเปลี่ยนแปลงปริมาณยาเร็วเกินมากเกินนะครับบางทีก็จะมีอาการที่ผู้ป่วยอาจจะปรับตัวไม่ทัน นะครับเพราะฉะนั้นเราจะค่อยเป็นค่อยไปนะครับมื้อเช้าครับเราจะเพิ่มรากจาก1แคปซูลนะครับเป็น2แคปซูลในวันที่7ถึงวันที่20แล้วก็จะมีดอก1แคปซูลเพิ่มเติมเข้ามามีสกาโน่1แล้วก็มีส้มแขก3หลังจากนั้นเมื่อทานยาแล้วก็จะตามด้วยเครื่องดื่มผสมเห็ดหลินจือของเรานั่นก็คือเป็นกาแฟ 3 in 1 หลังจากนั้นมื้อบ่ายในเวลาที่ท้องว่างนะจะเป็นราก1ดอก1สกาโน่1อย่างละ1หมดเลยแล้วก็จะตามด้วยแกะละลายในชารอยบอสกาโน่1ซองแล้วก็ดื่มส่วนในมื้อก่อนนอนยังคงแยกเป็นสำหรับคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนั้นจะเป็นราก2แคปซูลดอก1แคปซูลสกาโน่1แคปซูลส้มแขก3และ NG 2-3 ตามความเหมาะสม เมื่อทานยาแล้วก็ตามด้วยกาแฟสกาโน่ส่วนถ้าเป็นผู้หญิงนะครับ จะเปลี่ยนรากเป็นนมผึ้งเพราะฉะนั้นก็จะเป็นนมผึ้ง2แคปซูลดอก1แคปซูลสกาโน่1ส้มแขก3 NG 2-3 ตามความเหมาะสมและดื่มกาแฟมอคค่าตาม นะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการรับประทานสำหรับในช่วงวันที่ 7-20 แต่อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนก็ตามแต่เริ่มตั้งแต่วันแรกที่คุณกิน อย่าลืมนะครับว่ามี oyster ด้วย และ oyster ก็จะทานในมื้อก่อนนอน นะครับ แล้วก็ทานตามตารางของเขาซึ่งแยกเป็นเอกเทศต่างหาก เวลาเราทานยาเนี่ยเราก็จะมีเป็นตำรับยาที่เป็นยาทั่วไป แล้วก็มีแผ่นที่เป็นวิธีการรับประทาน oyster นะครับ แล้วเราก็จะดูรวมกัน นะเพราะฉะนั้นมื้อก่อนนอนเนี่ยบางวันมันจะมี oyster บางวันจะไม่มี oyster ยิ่งกินไปเรื่อยๆ การกิน oyster มันจะห่างวันเข้าไปเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องอย่าสับสนนะครับ ต้องมี 2 ใบประกอบกัน โอเคครับ เดี๋ยวในคราวหน้าก็จะเป็นช่วงสุดท้ายของผู้ป่วยไทรอยด์นะครับ เรามาดูกันต่อนะว่าจะกินแบบไหนแล้วก็จะกินอย่างนั้นไปตลอดไหมหรือจะปรับเปลี่ยนอย่างไร วันนี้ผมเภสัชกรณัฐวัฒน์ลาไปก่อนครับ เราจะพบกันในเทปหน้า แล้วก็ในเทปต่อไปเราก็จะสรุปให้ฟังด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนการโนรักคุณสวัสดีครับ